เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเราสิไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับในงวดที่ผ่านมานะครับโอ้ยนะครับผมเข้าตรงๆนะครับเนาะเฮาเน้นไปที่เลข9เลยนะครับเนาะแล้วก็มาที่989นะครับเนาะนะครับก็คือล้านเปอร์เซ็นต์ในงวดที่ผ่านมานะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ในงวดที่ผ่านมานะครับเอามาเทียบกับเลขเด่นบนนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์มาที่902มาที่902นะครับ902นะครับ3ตัวนะครับแล้วบานที่นี้เลขเด่นบนเนี่ย มันเด่นไปที่เลข9นะครับเด่นไปที่เลข9มันเลยมาชนตัวนี้ แล้วมันก็มานะครับก็มาเนาะ8 9 8นะครับ มาหลัก10แต่เราวางไปที่หลักหน่วยนะ วางไปที่หลักหน่วย เลข9ตัวนี้เนาะ9ตัวนี้ตัวนี้ชนตัวนี้นะครับก็มาที่ หลัก10บนนะครับนะมาที่หลัก10บนก็เด่น9วิ่ง9เลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ เราก็ไปดู3สูตรนี้กันนะ3สูตรนี้สูตรที่1ที่2ที่3นะครับ ในล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับผมเพื่อนๆเพิ่นก็ถามมานะครับว่าเลขมาครบ2ตัวบน นะครับ3สูตรเอ้ย2สูตรชนเนี่ย มันแบบใดกันแน่เนี่ยว่าสันว่ามันแบบใดกันแน่นะครับตัวนี้เนาะ2สูตรเนี่ย เพื่อนๆเพิ่นถามมาเนาะเอานะครับเพื่อนๆเบิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับเนาะว่าเพิ่นถามมาแบบใดนะครับไอแอดก็งงๆอยู่คือกันนะครับ ก็ยังงงๆมันก็ยังงงๆอยู่นะครับนะครับเนาะกับบ่มีหยังสลับซับซ้อนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ เข้ากาเอาไปตามสูตรเลยนะตามสูตร สูตรที่1กับตัวนี้เนาะเนี่ยตัวนี้นะครับสูตรที่1ตัวนี้เลยในสูตรที่1เลขตัวนี้มันเป็นเลข2ตัวบนนะครับ แต่เฮากับติ๊ก หลักร้อยไว้อยู่แต่ว่าเราจับ2ตัวบนเป็นหลักนะครับเป็นหลัก นี่คือสูตรที่1การประมวลผลนะครับใช้หลักแสนนี่หลักแสน2ครั้งนะครับ หลักแสน2ครั้ง นะครับหลักหมื่น3ครั้ง หลักสิบบน1ครั้งตามที่เราขีดไว้แหละ มันก็ชัดเจนอยู่นะครับเบิ้งออกอยู่แล้วว่าหลักแสน2ครั้งหลักหมื่น3ครั้ง แล้วก็หลักร้อยหลักสิบบน1ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1 102หน่วย2 103หน่วย3 14บวก7ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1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 มันจะได้เลข8ตัวตัวนี้นะครับ แต่มันก็จะมา2ตัวบนทุกงวดเท่ากับจับเป็น2ตัวบนนะครับ เนี่ยแบบนี้เนาะนี่นะครับ นี่ครับ ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ เท่ากับไปนะครับเนาะหลักแสนมันเป็น3 3นะครับ3 2ครั้งมันจะเป็น6นะได้6นะครับก็จะได้6เอาคำนวณไปตามนี้นะครับ ต่อไปก็หลักหมื่น3ครั้งก็เลข4 4 3 12มันก็ได้2นะครับได้2หลักสิบบนกับเลข9เลข9 9นะครับ หน่วยล่างกับเลข7 2เทียก็เป็น4 4นะครับ101หน่วย1กับ4 9 4 9 102หน่วย2ก็38 38เข้าไปที่38นะ แล้วก็103หน่วย3กับ1 1 1 1สองตัวเนี่ยก็1 1 10ครั้งที่4ก็เลข9ก็เลข9บวก7คงที่ก็บวกกันไปเลย บวกกันไปเลย6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก9เป็น4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7 7บวก7บวก6 7บวก9เป็น6 6บวก7คงที่ได้3ไปอีก1เป็น4ไปอีก1เป็น5ไปอีก2เป็น7นะครับ แล้วก็1ไปอีก1เป็น8ไป1เป็น9ไป1เป็น0เป็น1เป็น1ก็3 4 5 6 7 8 9 0 1อันนี้เป็น2ตัวบนนะครับ สูตรที่2คือกันสูตรที่2ก็เป็น2ตัวบนคือกัน นี่ก็สูตรที่2ตัวนี้มีเลขเก็ตโตตัวนี้ นะครับแต่เราติ๊กไว้นี่ก็คือมันจะมา3ตัวบนแต่ว่าเราบ่จับหรอก3ตัวบนเราเอา2ตัวก็พอแล้วเอา2สูตรนี้มาเทียบชนกันแล้วก็จับ2ตัวบนก็พอนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายตำแหน่งนี่ครับ สูตรที่2ไม่มีหลักแสนนะครับ ไม่มีหลักแสน3ครั้งนะครับมันเป็นหลักพันนะครับหลักพัน3ครั้งหลักสิบบน2ครั้ง นะครับหลักหน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยครั้งที่1 2ครั้งแล้วก็ร้อยครั้งที่3 1ครั้งบวก3คงที่เดินไปตามแต้มที่เข้ามานะได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก3ไม่ใช่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับได้มาเป็นแบบนี้แต่ที่นี้เนี่ยก็คือมันจะมา3ตัวบนทุกงวด นะครับ3ตัวบนเราก็ไปจับแบบนี้ก็ได้จับตัวนี้วิ่นกันนะจับ เลขตัวนี้วินกัน เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้เป็นหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้3ตัวบนนะ เอาเลขอยู่นี้จับวินกันเป็นคู่2ตัวบนแล้วก็เอาเบิร์ดจุโซเนี่ยมาเป็นหลักร้อยแค่นี้มันก็จะได้3ตัวบนทันทีนะครับแค่อย่างตัวนี้เนาะจับคู่กันวินกันมันจะได้8 9นะครับแล้วเอาทั้งหมดที่มาเป็นหลักร้อยมันก็จะได้8มันก็จะได้8 9 8นี่ตัวนี้กันนะ6 9 6ก็จะ6 9 6พอเอาตัวนี้มาเป็นหลักร้อยทั้งหมดเลยตัวนี้กันนะครับ9 7 8นะครับนะ9 7 8นะครับมันก็จะได้3ตัวบนแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับนะครับ ประมวลผลตามนี้เลยนะครับหลักพัน3ครั้งหลักสิบบน2ครั้งเลยไม่มีหลักแสนนะครับตัวนี้ นะครับใช้เลขบ่หลายตำแหน่งนะครับแล้วก็ประมวลผลออกมาตามนี้นะครับได้9นะครับงวดนี้นะครับก็จะหลักพันก็เป็นเลข5หลักพันก็เลข5นะครับ5 3 15ก็จะได้5นะครับหลักสิบบนก็เลข9 2ครั้งก็เป็น8นะครับ หน่วยล่างก็คือเลข7 2ครั้งก็เป็น4นะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่1ก็เลข4 2ครั้งก็เป็น8เป็น8แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3ก็เลข1 1บวก3คงที่ก็บวกกันมาเลย5บวก8เป็น3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น5บวก1เป็น6 6บวก3คงที่ก็ได้9 พวกนี้ก็นับไปทีละแต้มนะหนึ่งอันเนี้ยสองตัวนี่ก็บวก2บวก3 9บวก0 9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก2เป็น5บวก3เป็น8อันนี้บวก2นะครับบวก2บวก3ก็ได้ตัวนี้นะครับ ก็เอามาเทียบกัน ก็ได้ เนี่ยเนาะได้6ตัวนะครับ901 358ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เข้ามาตำแหน่งใบขีดแดงจึงครึ่งอยู่นะครับเนาะไม่มีอะไรสงสัยเลยนะครับ เอาตามนี้เลยเนาะเอานะครับเข้าสิไปที่ ล้าน%นะครับ ไปที่สูตรที่หนึ่งเลยล้าน%นะครับ ไปสูตรที่หนึ่งนะครับล้าน%เอาของเราล้าน%เสีย ล้าน%สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยครับ4ปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับ เป็นปีที่สี่นะครับ การเดินเนี้ยมาตำแหน่งไว้เนี่ย4 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ4 ปีแล้วนะครับ ที่เขานำเสนอเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเรานำเสนอทุกงวดก็คือชุดนี้แหละ นะ4 ปีแล้วนะอาจจะจำได้นะเพราะว่าจำได้ขึ้นสมองแล้วนะครับ ไม่ต้องมาก็รับตาก็เห็นแล้วว่าอันจะเอาตัวไหนบวกกันบ้างนะครับ ในตัวนี้เพราะว่า มันนานจะเกินนะครับ จนสมุดมันเหลืองแล้วนะครับ อันนี้มันสมุดใหม่นะครับ อันนี้สมุดเก่าเลยคนละสีเลยนะครับ นี่แหละสมุดที่มันเก่านะจะเป็นแบบนี้นะ เป็นไล่แท่งไปแล้วนะครับ นะครับ การได้ของตัวเลขเนาะมาตำแหน่งไปเรียบร้อยนะ ในงวดที่ผ่านมาได้679งวดนี้ได้346นะครับ679นี่มาบนล่างนะมาบนล่างนะครับ งวดนี้ได้346 346ในสูตรที่หนึ่งนะครับล้าน%สูตรที่หนึ่ง346มาทางเราแล้วนะครับ3 4แล้วก็6นะครับนี่ก็สูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่3 ปีครับปีนี้เป็นปีที่สาม นี่ก็สูตรที่สองกับ mark ตำแหน่งไว้แบบนี้เลยนะครับคนละอันเด้บ่คือกันเด้ประมวลผลลงแล้วมันตำแหน่งคนละอันเด้ออันนี้ไม่เพื่อนเดียวกันมันไม่ใช่อันเดียวกันมันคนละอันนะครับนะสูตรที่หนึ่งก็สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองก็คือสูตรที่สองมันคนละอันนะครับ คนละตำแหน่งนะครับ การประมวลผลคนละตำแหน่งเด้อนะครับ เนาะเนี่ยก็เดินแบบนี้นะสามตัวเพื่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้902 902ได้เท่าไหร่บวก1บวก2นะครับก็ได้9บวก1เป็น0บวก2ได้2 902นะครับ มาที่เลข9นะครับ ใน ตัวที่สองนี่นะครับ งวดนี้นะ780ประมวลผลออกมาแล้วได้780นะครับ ได้7ไปอีก1เป็น8ไปอีก2เป็น0 780 780เอาละมา780เอ้ยบอกคือกันจักตัวเป็นยังไงเจ้าพี่น้องเอ้ยต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนี่ในงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับหลุดนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สามเพื่อกันนะครับ มันมีหลุดใกล้ๆกันนี่นะครับ แต่เลขชุดนี้ไม่เคยหลุดซ้ำ แต่มีหลุดอยู่แต่ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ ในงวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้7764 7764นะครับ ในสูตรที่สามนะครับ7764นะครับ งวดผ่านมาได้5520บ่มาเลยนะครับ7764อ่ะนะครับ7764นะ 7 6 4นะครับ อ้าวบานเนี่ยตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะครับเลขอยู่นี่นะครับจะชนกัน2สูตรเท่านั้นนะครับจะไม่มี3สูตรนะครับ ตัวที่1นะครับ ตัวที่1จะไม่มี3เนาะ3 4 6นะครับ7 8 0นะครับ แล้วก็ส่วนที่3ก็7 7 6 4นะครับ ในเลขชุดนี้ก็จะมีตัวที่ชนนะครับก็คือเลข4 2สูตรที่สำคัญนะครับ4นะ ชน4เนาะตัวที่1ตัวที่1นะครับตัวที่1ได้มาแล้วนะครับ4นะ4ตัวที่1ได้4ตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวที่ชนก็จะเป็น6นะครับ6นะครับ ตัวที่3นะครับก็คือ7นะครับตัวที่ชนเนาะ7นะครับ7นะครับมา3ตัวเลย7นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ2สูตรตัวที่ชนนี่นะครับตัวที่ชน2สูตรนี่นะครับ ก็จะเป็น4กับ6 2ตัวนี้7นี่มี3ตัวพลังเยอะมากเลย3ตัวตัวนี้มี2ตัวนี้มี3เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เลขชุดนี้นะครับเป็นเลข ตัวนี้ก็1สูตรนะครับตัวนี้ นะครับ การประมวลผลชุดนี้นะครับเนี่ยสูตรที่3เนี่ย ตัวนี้ก็1สูตร ตัวนี้ก็1สูตร ตัวนี้ก็1สูตรตัวนี้ก็1สูตร มันเป็นเลขคนละสูตรนะครับไม่ใช่อันเดียวกันนะ สูตรที่3เนี่ย อันนี้ก็1สูตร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 นะครับ นะครับนะนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าจะนับเป็น2ตัวก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละสูตรคือว่ามันชนนะครับชนแต่มันไม่มางวดที่ผ่านมาบ่มานะครับ ชนนะครับ7 7แล้วก็ชนตัวนี้7นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขเนี่ย ถ้าจับคู่กันนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับคือ ถ้าเลขออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จับคู่กันมานะครับ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ7แต่2สูตรนี่สำคัญ นะครับ สำคัญ คือมันชน6กับ7เนี่ยมีโอกาสมาสูงมาก2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เนาะ นะครับมี6กับ7 2ตัวนี้แล้วตัวนี้มันมีพลังสูงมันมี3ตัวตัวนี้เพราะฉะนั้นเลขมาเท่ากัน4 6 7แต่7นะครับ มี3ตัว1 2 3ถ้าอย่างนี้นะครับเราก็จะเอา7ตัวนี้มาคู่กับตัวนี้นะครับ เอา7เนี่ยมาคู่กับตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ7 ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดนะครับ7นะครับค่อนข้างเด่นนะครับเพราะว่า มันมา3ตัวเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ก็มาเหมือนกันแต่ไม่รู้จะไปอยู่หลักไหน4กับ6เนี่ยมา7ก็มาเอาละนะครับเนาะในวันนี้สวยงามโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไว้มาเบิ่งตัวนี้นะก็คือเลข วิ่งบนเด่นบนของเรานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนะครับเนาะเราก็จับจะโอ้โห นะครับเนาะ นะครับ เนี่ยนะครับมันน่าเสียดายเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตัวนี้เนาะ เนี่ยตัวที่เราขีดไว้เนี่ยก็คือ3สูตรเนี่ยสูตรที่4ที่5ที่6ที่7นะครับ4สูตรเนี่ยมันชนกันนี่9เนี่ยโอ้โหนะครับมาเลยนะครับเนาะนะครับผม ตัวนี้902นะครับ9กับ2เด่นนะครับแต่ตัวนี้มี9เด่น9มา9เลยนะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอาในงวดนี้ เรา เดี๋ยวเราจะค่อยเอาเลขเด่นบนมาเทียบเอาเด่นบนมาเทียบมันจะมีเลขจำพวกนี้อยู่ไหมนะครับใน4สูตรของเรานี้ นะครับจะมีเลข4เลข6เลข7หรือไม่นะครับเนาะเอานะครับผมถ้าเอาไปเทียบกับหลัก10หลักหน่วยนี่โอ้โหชนกระจายเลยนะ4 6 7ที่ชนกระจายนะ ชนกระจายนะครับเพื่อนเนาะ นะครับ นี่นะครับชนกระจายนะครับตัวนี้ ไม่รู้จะไปอยู่หลักไหนตัวนี้ไม่อยู่หลักไหนหรือจะจับคู่กันมา4 6 7 7 6 4 6 4 7 7 4 6โอ้ยนะครับเนาะจังปานจี้หนังเลยเพื่อนๆเอ้ยรอบนี้นะครับผมเตรียมจะเฮได้หลดงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้เตรียมเฮเลยงวดที่ผ่านมาก็ได้เฮกันเฮเกอร์ว่าสันว่าถือกอยู่เอ้ยบ่แมนตกครับว่าสันโอ้ยนะครับ เนาะดีเจเกอร์นะครับเพราะว่าคิดว่านึกว่ากลับไปด้วยแต่ที่จริงแล้วไม่ได้กลับนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ยังจะมีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ